อืมไม่นะ ไม่ปวดเลย มันจะจักรจี้จักรจี้นิดนึงอ่ะอืมสนุกดี มีน้องคนนี้บอกว่าพี่ไม่ปวดตาบ้างเหรอ
เธอนี่
อืมไม่นะ
บุญตาเธอ
ไม่ปวดเลย มันจะจักรจี้จักรจี้นิดนึงอ่ะ
อืมไปไกล
สนุก
เมื่อใบไปหนึ่งหนึ่งกับมาร์ค สวัสดีที่รัก นี่นะยิงหัวคมๆไปแล้ว เป็นไงใบตึงปะทุกคน แล้วมาร์คก็คืออ่อนให้ใบก่อนไง น่ารักจะบิน ย่า เนี่ยใบว่าแล้วเชียว เมื่อใบไปหนึ่ง
อยาก
รู้จักกันเหรอ พวกเขาเคยเป็นแฟนกันตอนห้าสิบปีก่อน
อันนี้ขอภาษาไทยนะครับ
ตอนนั้นพวกเขาเป็นแฟนกันมักเบิ่งหนังนำกัน
และมาโต๊ะ
เขาบ่พอใจที่ข้อยเบิ่งหนังฟรี
ที่หนึ่งเลยไว้ออนไลน์กับการนี้จังเนาะ โม นะ
สุดท้ายเลาก็นอกใจข้อย พวกเขาแอบไปเบิ่ง Netflix กันสองคน
ไม่เห็นหรอนะเขา
แต่ข้อยก็จับได้
ตอนนี้แบตเหลืออยู่หกสิบ
พกไปดื่มที่ไหนสองนี้ก็ได้รสชาติ
ตอนนี้แบตกูหมดบ้างไม่จำกัด มาดูกันว่าประเทศไทยจะข้ามหรือเปล่า
ผมไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
นั่นมันว่าซ่าน
โอ้น้องประเทศไทยอะค้ำนี่ ประเทศไทยอะค้ำไอ้เหี้ย
แรกที่ฉันคบกับว่าซ่านอะนะมันทั้งขี้เหร่ทั้งจนนี่แค่ผ่านไปไม่กี่ปีเองอะไม่คิดเลยนะ
คนประเทศไทยของเราค่ำด้วยตอนนี้ก็เป็นตอนค่ำแล้ว
ตาขนาด
ประเทศไทยของเราค่ำว่ะ
ของ
ตอนนี้ก็เป็นตอนค่ำแล้วนะ
เหมาะกับฉันเลยอะ
มาดูกันว่าจรวดจะเข้าไปถึงหรือเปล่า
ว่าซ่าน ฉันคงจะเหมาะกันมากเลย
โอเค เตรียมยิง ทุกคนทุกคนจอจรวดสีเขียวตัวเนี้ยผมคนสร้างมาคนแรกนะ ตั้งแต่โทรศัพท์ที่ยังเก่าผมแล้วอันนี้ผมสร้างมาคนแรกเลย ตอนนั้นผมทำมันก็เลยได้ อันนี้เป็นระเบิดแบบรักษา
ดูซิว่าจะตาดีแค่ไหนกัน ใครที่ว่าแน่ลองตามหาแม่กุญแจที่ล็อกอยู่ ดูซิว่าจะตาดีแค่ไหนกัน ขอยากกว่านี้คอมเมนต์มาได้เลย เดี๋ยวจัด ใครที่ว่าแน่ เลียปาก เลียแบบเซ็กซี่ แลบน่ารักน่ารัก จุ๊บ จุ๊บใหญ่ๆ ยิ้มแบบโกรธ น่ารัก น่ารักมากนะ เลียปาก
ทำไมน่ารักแบบเนี้ย